เรามีความรู้สึก คนไม่มีความรู้สึกคือบ้าแล้ว
ครับ
มีทุกคนแต่ใช้ความรู้สึกไม่เป็นไง ใช้ไปทางโลกใช้ทำร้ายตัวเอง ใช้ทำร้ายตัวเองคือความรู้สึกทักไม่ดีไง ความรู้สึกไม่ดีมาจากไหนอ่ะจากตาหูจมูกลิ้นกายไง
ครับ
เห็นแล้วก็เผือกมั่งมันมั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลยทำไมไม่แผ่ล่ะเห็นแล้วก็แผ่เออ ขอให้สวยนะจ๊ะ <laughs> เขามาหยอดตู้ก็ <laughs> ขอรวยๆนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยยี่สิบก็ก็ใส่อะไรประมาณนี้ ไม่มีเงินละสี่
อ๋อ
ไปโน่นเลย
ตำหนิเขาอีกนะครับ
ใช่
ครับ
คือไม่เปลี่ยนคลื่น
ครับ
คลื่นไม่เปลี่ยน มันก็เลยมาย้อนเข้าหาตัวเองนะ
อืมคลื่นความคิดมันก็บ่งบอกสภาวะในใจของคนคนนั้น
ถูกนะ
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนสารพัดเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนหน้าตารูปร่างเปลี่ยนการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่มีอะไรมากหรอกตุ๊
ครับ
มันนั่งพิจารณาตั้งสวดมาเนี่ย คิดดีทำดีพูดดี
คิดดีทำดีพูดดี
เข้าตัวหมดเลย
ครับ
คิดดีก็เข้าตัวเราไงเพราะเราคิดดี พูดดีก็เข้ากับเราอะ ทำดีมันก็เข้าเราอะ
ครับ
ไม่เห็นซับซ้อนตรงไหนอ่ะเออถ้าเราพูดไม่ดีทำไม่ดีอ่ะ มันก็มีคู่ กรณีอ่า
ครับ
ลองพูดไม่ดีกับใครสักคนเนี่ย เอาผัวเมียกันแล้วกันพูดไม่ดีครั้งเดียวเลิกกันยังมีเลย
ครับ อืม สามคำนี้นี่เราก็ได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กนะครับถ้าคิดดีทำดีพูดดี
โห ในพระไตรในพระไตรปิฎกทั้งเล่มนะ
ครับ
ละชั่วประพฤติดีทำใจให้ขาวสะอาด
อืม
ทำใจให้ผ่อง
ครับ
ก็คิดดูเลย เราต้องมีตัวช่วยท่านบอกเพราะเองชินอะไรมาเองบันทึกไว้เนี่ย เองต้องห่างจากความเคยชินที่ไม่ดี พระท่าน ก็เหมือนเองอ่ะก่อนที่ท่านจะเป็นพระเนี่ย ท่านสร้างเวียนว่ายตายเกิดมาท่านทำแต่ความดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไง
ครับ
ความไม่ดีมันไม่มีมันมีแต่มันไม่ปรากฏแล้วความดีมันมากขึ้นไง ใช่ไหมทีนี้เรานึกถึงท่านเนี่ยความดีมันมากนะมีทุกอย่างนะมีทั้งโลกธรรมอ่ะ
ครับ
ทำไมไม่เอามาเป็นประโยชน์ในพระนี่แหละ ไม่ใช่รอว่าเออ ต้องเช่าพระหลวงตาเยอะๆหน่อย ในอนาคตมันต้องแพงแน่นอนนะประมาณนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มันหวังกำไรแล้วนะ
อ๋อครับ
แจก
แจกฟรี
ที่ว่าเขาแจกอยู่แล้ว